ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งรถนะครับที่ DYS นะ ซึ่งเราได้เห็นมุมมองของคนที่ที่ 1 ที่ 2 กันมาแล้ว ก็คือแบบอันดับต้นๆ วันนี้ผมเป็นตัวแทน นักแข่งคอมกาก จะมาให้ดูว่าคนที่แบบลังท้ายๆลังท้ายอย่างเงี้ยเขาเป็นยังไงกัน ไปดูกันเลย Let's go.
พี่ครับมีประเทศไหนน่าเล่นไหมครับ
นี่เลย DYS City
ฐานผู้เล่น100
สอนอโรงพยาบาลและสภาเป็นใหม่ได้ฝุดๆรถก็มีให้เลือกมากมายทั้งรถเบนซ์รถเก๋งรถสายสแกนมอเตอร์ไซค์อีสิคุณรถลากเทเลอร์เทเลอร์
ของแต่งตามใจปรารถนา
จูนรถก็ได้ มี quest รายวันและ up skill วันฟาร์ม ของขายเยอะและตลาดออนไลน์ก็มี งานฟาร์มเยอะและ AFK ก็มาตำรวจและหมอทำงานดีมากไม่ใช่ดูคลิปนี้
เคสอยู่ไหนฟ้าหาไม่เจอเฮ้ยขึ้นไปทำอะไรบนนั้นอ่ะโอ้โหตั้งงานกูเลย
วงล้อเสียงโชคลุ้นรับ RX7 ทุกวัน กิจกรรมรายวันสุดแปลกแบบไม่เหมือนใคร เจอกันได้แล้วใน DYS City ฟรีไวริสจ้า
มันคาดไม่ถึงเลยเธอ คนที่จะเปลี่ยนฉันไปให้ดีขึ้นเหมือนเธอ สิ่งที่เห็นไม่เป็นไปอย่างที่คิด ดีอยู่แล้วก็ดีฉันบอกไม่ถูกตอนที่ตื่นมา see your smile Got me going down you shaking my whole life ลืมไปหมดเลยว่าเมื่อคืนฝันร้าย เธอก็คิดเหมือนที่ฉันคิด You and me we got the same vibe แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครใหม่สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดีอย่างคาดไม่เธอ
ตลกมากมั้ง
I can't believe it.
ตลกมากมั้ง อะไรเนี่ยโอ้
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครใหม่สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดีอย่างคาดไม่เธอ แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอตรงนี้ไม่มีใครใหม่สะกดที่ใจฉันยอมตลอดไป เธอคนนี้ที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันนั้นสดใสดีอย่างคาดไม่เธอ I can't believe it.
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้ายและหาที่นั่งดีๆที่มีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีแค่เพียงฟ้าที่เปลี่ยนสีไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมาเขาขึ้นเดินและขยับจนเกือบจะชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีแค่เพียงเราอยู่ ใกล้กันเกือบชิดจนสัมผัส เธอนั้นโอ้ ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆดูชิดกันเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนไกลที่ไหนก็ไม่เตรียมใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักและใจกัน เราข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม เธอ รถเคลื่อนไปบนทางใครบางคนผ่านมา